ข่าวรถใหม่ครับ พาไปดูคอนเซปต์ Mazda Iconic SP ที่งาน Tokyo Mobility Show
อ่ะวันนี้เราจะพาไปดูอะไรครับ
เราไปที่ Tokyo Mobility Show เนี่ยเรามีบูธหนึ่ง
ฮ่า นี่ควันหลงอ่ะ
ควันหลงควันหลง
อ่า
เรามีบูธหนึ่งเนี่ยเขาก็มีรถ ต้องบอกว่าตอนแรกเดินในบูธเนี่ยผมว่าน่าจะน่าจะดูธรรมดาดูเฉยๆดูนิ่งๆ
ครับ
เพราะว่าเราเห็นกับรถฝูงรถเมียตะ
ฮะ
หรือ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์
โอ้โหเอาเอาตั้งแต่รุ่นแรกมาเลยอ่ะ
ซึ่ง ใช่ครับมีทุกทุกรุ่นเลย
อ่า
แล้วจริงๆเนี่ยจะบอกมีไฮไลท์หลายอย่างนะ
ครับ
แม้แต่ตากล้องของเราเนี่ยก็หลงไหลหลงไหลกับบอร์ด บอร์ดที่มีรถรถโมเดลจิ๋วเนี่ยเต็มเต็มฝาเลยเรียกว่าสร้างเป็นกำแพงขึ้นมาเลย
อ่า ตอนแรกผมตอนแรกผมเกือบดีใจ
นั่นคือคอนเซปต์หนึ่ง ครับ
นึกว่าเขาเอารถ Mazda ทุกรุ่นมาอยู่ในในไอ้แผงวอลเนี่ยที่ไหนได้มีรถอะไรก็ไม่รู้มีรถแบบพวกไอ้ตัวเหลืองๆอะไรด้วย
<laughs> คือมีมีรถการ์ตูนรถอะไรทุกอย่างครับเพราะว่าต้องเห็นใจครับเพราะว่าแผงนั้นอ่ะผมลองดูคร่าวๆผมว่าเกินพัน
อืม
มีเกินพันคันนะแผงนั้นที่มาด้าทำเป็นคอนเซปต์รถขึ้นมาให้มันเป็นความสนุกต้องบอกว่าเป็นความสนุกในวัยเด็ก
เขา ใช่เขาไปซื้อที่บูธโทมิก้าที่ขายในงาน
น่าจะครับ
<laughs> หมดหลายตังค์เลย
ไม่ไม่ซื้อก็คงจะ barter กันมาต้องบอกงั้นเพราะจริงๆจะบอกว่าคอนเซปต์เนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงความสนุก
โอ้ ครับ
ความรู้สึกที่เป็นส่วนร่วมกับรถ
ฮะ
ซึ่งเป็นคอนเซปต์หลักของรถเมียตะหรือ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์
นี่
เพราะตรงนี้เรากำลังเห็นข้างบนที่จอดโชว์เด่นเด่นสีแดงๆในคันนี้ครับ
ครับครับ
เป็นรถคอนเซปต์ที่ใช้ชื่อว่า Mazda Iconic SP
อื
ชื่ออาจจะดูธรรมดาไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเมียตาหรือ
ม
เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ เลยแต่จริงๆเนี่ยมันมีธีมนิดหนึ่งคุณผู้ชมลองมองให้ดีเนี่ย
ครับ ยังไงครับ
ในบูธเนี่ย เราจะรู้สึกเลยว่า รถ คอนเซปต์คันนี้คืออนาคตของ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์
เหรอ
เขาไม่ได้บอกโดยตรงนะฮะแต่ผมมองว่าเนี่ย้คือแนวทางของเจ้า
โอ
เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ เพราะว่าถ้านับอายุอานามของ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ ใน gen ปัจจุบันเนี่ย
ฮะ
มันก็เริ่มใกล้ๆใกล้ๆจะถึงจุดเปลี่ยน
อืม
ครั้งนี้อาจจะเป็นการ pre pre ว่าในรถ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ gen ต่อไป
อืม
นี่แหละครับเจ้า Iconic SP เนี่ยน่าจะมาแล้วข้อมูลที่ปล่อยออกมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเครื่องยนต์โรตารี่สองโรเตอร์
อ่า ครับ อ่าเอาไม่เป็นรถอีวีเหรอ
พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า เขาบอกงี้พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าเขาพูดนี้ความหมายคือสองโรเตอร์พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า จุดเด่นคือเจ้าสองโรเตอร์เนี่ยเจ้าเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยสามารถใช้พลังงานไฮโดรเจน
ฮะ โอ้
ในการเผาไหม้
โอ้มัน
เปลี่ยนจากน้ำมันเป็นไฮโดรเจนในการเผาไหม้
มันทำให้เราคิดนะว่าเอ๊ะเขาจะมา Mazda เนี่ยจะมามุกเดียวกันกับ Nissan e-Power หรือเปล่า
คล้ายๆคล้ายๆผมมอง
อาจจะใช้เครื่องโรตารี่
คือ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 มีความผสมผสานหลายอย่างคือใช้เทคโนโลยีในการในการใช้เครื่องยนต์โรตารี่เนี่ย
อืม
สร้างพลังงานเหมือนสไตล์ที่นิสสันใช้ e-power
เอาโรตารี่ไปปั่นไฟ
ใช่ครับนะที่บอกแล้วใช้ใช้มอเตอร์ในการขับเคลื่อนเพราะว่าเขาบอกมาเนี่ยรถเขาเองมีกำลังที่มากถึงสามร้อยเจ็ดสิบแรงม้า
ถูกไหม อืม
เครื่องยนต์สันดาปสองโรเตอร์ไม่น่าจะทำถึงนะสามร้อยเจ็ดสิบ
ไม่น่าได้
น่าจะเป็นมอเตอร์
ครับ
เพราะโดยโดยโดยที่บอกว่ามีมอเตอร์ร่วม
ครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยคอนเซปต์น่าจะเป็นคอนเซปต์นี้แต่พ่วงผสมผสานเทคโนโลยีที่ที่หลายๆค่ายอย่างโตโยต้าโตโยต้าก็ทำรถที่ใช้เครื่องยนต์ไฮโดรเจน
อ่า นี่
แต่เนี่ยมาด้าทำใช้โรตารี่ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องยนต์ที่มาด้ารักแล้วแล้วประคองอยู่มานานมากแล้วกับเจ้าโรตารี่เนี่ยแต่
ฮะ
ผันจากการใช้น้ำมัน
นี่
มาสู่ไฮโดรเจนในการเผาไหม้
ครับผม ครับ
แล้วก็สร้างไฟฟ้าสร้างกำลังไฟขึ้นมาขับเคลื่อนมอเตอร์หรือเปล่าอันนี้ก็คือคอนเซปต์หนึ่งที่ผมกำลังมาตีโจทย์
น่าสนใจ
ในคันนี้
นะครับ
นะครับก็ต้องบอกว่านี่คือ คอนเซปต์ที่ถือว่าเจ้า Iconic เอส พี เนี่ย
อืม
เป็นคอนเซปต์หนึ่งคันที่ น่าจะเป็นอนาคตของเมียตะซึ่งจริงๆเป็นรถในฝันของหลายๆคน พี่รามของเราก็เป็นรถในฝันนะเขามีเจ้าเมียตะน้อยน่ารัก
<laughs> ผมผมเห็น
ดูจากรูปเลยครับ
เห็นทีแรกกรี๊ดเลยผมวิ่งเข้าไปที่บูธ Mazda แล้วไปถ่ายรูปกับเจ้าเมียตะคันจิ๋วนะมันเป็นรถย่อส่วนอ่ะ
ครับ
มันเหมือนรถเด็กเล่น ตอนแรกผมเข้าใจว่านี่คือรถคันจริงเลยเพราะว่าวัสดุมันเหมือนจริงมาก
อ่า ถูกต้องแล้วงานละเอียดงานเนียนไม่ไม่เหมือนมันต้องบอกครับ
อ่า
ถ้าคุณผู้ชมเห็นจากคลิปจากในรูปเนี่ยที่ลามเข้าไปคุณจะเห็นเลยว่ารถคันนี้ใช้วัสดุที่เป็นวัสดุที่ผลิตรถจริงๆแต่ย่อส่วนลง
ครับ เหมือนจริงเลย แล้วผมก็ไปถามเจ้าหน้าที่ในบูธอะ
ย่อส่วนลง
<laughs> ว่ามันมีเครื่องไหมเขาบอกไม่มีมันเป็นแค่โมเดลผมว่าโอ้ใส่เครื่องเข้าไปนะสักสองสามร้อยซีซีก็ได้นะหรือใส่มอเตอร์เป็น อี วี ก็ได้
ครับ
แล้วขายอะรับรอง ขายดีแน่นอนอะ
มันน่ารักมากมันน่ารักมากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อย่างเรายังปลุกความรู้สึก
โอ้ มันสุดยอด
<laughs> จิตวิญญาณในตัวให้เราพุ่งเข้าไปหาเขาได้
กรี๊ดเลยอ่ะคันสูงแค่นี้เองอ่ะเออน่ารักมากเลยนะครับ
อ่า นะครับ นะฮะ
อ่ะรอดูอนาคตว่า MAZDA Iconic เอส พี คันนี้จะกลายเป็นมิอาตะตัวอนาคตหรือเปล่านะครับรอดูกันครับ
ครับ ครับ